สวัสดีค่ะ ปิยณีเทียมอมพรค่ะ
สวัสดีพี่อิฟนะครับ
สวัสดีค่ะ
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 แต่ว่าก่อนจะไปแชร์กันขออนุญาต
ค่ะ
อา
เจาะลึกเรื่องของดอกไม้ที่อยู่ข้างหน้าเรานิดนึง
ใช้คำว่าเจาะลึกเลย
ค่ะ
เพราะว่าเราเกริ่นมาตั้งแต่ต้นแล้ว
เล่าให้คุณผู้ชมฟังดีกว่า
ค่ะ
ฮะ
อ่า
ที่บอกว่าเจาะลึกเพราะว่าอยากให้ไปจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับงานนี้เชียงรายดอกไม้งามครั้งที่ สิบสาม ปีนี้จัดขึ้นเหมือนเช่นเคยครับแต่ว่าปีนี้จัดวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมไปถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้าเพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนเศษๆเลยนะจัดที่ไหนครับสวนตุงและโคมนครเชียงรายซึ่งนี่เป็นสวนสาธารณะที่ตั้งอยู่ในกลางเมืองเชียงรายบนถนนธนาลัยนั่นเอง
อา
จะบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องเล่าเช้านี้ของเราเคยมีโอกาสไปแวะเวียนเที่ยวชมเทศกาลดอกไม้ของจังหวัดเชียงรายไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นในภาพว่าสวยเท่านี้ไปเจอของจริงๆด้วยตาเนี่ยสวยกว่านี้อีกหลายเท่าแล้ว
เออค่ะ
ผมอยากไปบ้าง
ถ่ายรูปออกมานี่คือสวยมาก
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเชิญชวนคุณผู้ชมเลยค่ะ สวยจริงๆนะเห็นไหมมีทั้งสีแดงสีส้ม สีชมพู สีน้ำเงินเรียกว่าหลากสีถ่ายรูปยังไงก็สวยค่ะพี่อีฟ
ใช่ค่ะ มีเป็นอุโมงค์ อุโมงค์ด้วยนะคะ
ใช
เหมือ่นต่างประเทศเลย
ปีนี้เขาจัดขึ้นภายใต้แนวคิดดอกไม้ถวายพ่อสถิตในดวงใจนิจนิรันดร์ค่ะ
เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่ท่านเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาแล้วก็จัดเป็นนิทรรศการและการแสดงเฉลิมพระเกียรติครับวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีประมาณ สี่โมงเย็นเนี่ยครับจะมีการจัดตั้งขบวนอัญเชิญพระพุทธศักดิ์สิทธิ์จำนวน เก้า องค์จากวัดพระธาตุเก้าจอมอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดเชียงรายและที่สำคัญจะเป็นการใส่บาตรดอกไม้สดเป็นครั้งแรกของจังหวัดเชียงรายด้วย
อืม
จะมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวน เก้าสิบเก้า รูปออกเดินรับบิณฑบาตตั้งแต่สี่แยกหนองสี่แจงผ่านสวนตุงนะครับไปจนถึงสี่แยกศาลจังหวัดเชียงรายครับ
ก็เรียกว่าพรุ่งนี้เนี่ยงานเริ่มตั้งแต่ช่วงสักประมาณสี่โมงเย็นเลยนะคะ ส่วนพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเริ่มทุ่มหนึ่งค่ะ จะมีการแสดงเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีการแสดงจินตลีลาประกอบแสงสีเสียงที่แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวจังหวัดเชียงรายรวมถึงชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆที่อยู่ในเชียงรายนี่ก็มีมากกว่าสามสิบชนเผ่านะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะแต่งกายเป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันในแต่ละชาติพันธุ์เนี่ยค่ะจะมีการบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยวงออเคสตราเต็มวงด้วย
ครับแล้วก็เล่นท่ามกลางสวนดอกไม้บรรยากาศงดงามนะครับภายในงานยังจัดให้มีการแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชการจัดสวนดอกไม้จะให้ได้สัมผัสถึงบรรยากาศท่ามกลางสวนดอกไม้ลานทุ่งทิวลิปหลากสีสันนี่ข้างหน้าทุ่งทิวลิป
อื้อฮือ
นี่ก็ย่อมๆเลยนะมีทุกสีเลยนะครับทิวลิปนะครับแล้วก็ยังมีดอกลิลลี่ที่จะส่งกลิ่นหอมตลอดทั้งวันที่เมื่อกี้พี่อีฟถามว่าเอ๊ะหอมอะไร
ค่ะ <chuckles> น่าจะเป็นลิลลี่นี่แหละ
ครับการจัดแสดงการจัดดอกไม้แบบอิเคบานะจากประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
การจัดสร้างต้นไม้เงินต้นไม้ทองที่ให้ผู้เชี่ยวชาญไอ้ผู้เที่ยวงานนะครับได้ชมงานได้แสดงถึงความรู้สึกสำนึกทำความดีถวายในหลวงผ่านการเขียนความรู้สึกบนลงใบไม้กระดาษที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษในงานด้วย
ค่ะ
เห็นว่ามีมัคคุเทศก์น้อย เป็นมัคคุเทศก์น้อยอาสานะคะ จะคอยให้รายละเอียดเกี่ยวกับต้นไม้ดอกไม้ที่เอามาปลูกอยู่ในงานด้วย ต้นนี้ชื่อต้นอะไร อันนี้คือดอกอะไรสีสันเป็นยังไง
อืม
มัคคุเทศก์ตัวน้อยๆจะคอยอธิบายอยู่นะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้เห็นว่ายังมีกิจกรรมแชะแชร์โชว์ด้วย
ครับก็คือไปถ่ายรูปนะครับแล้วก็เอาไปโชว์ในแฟนเพจงานเชียงรายดอกไม้งามผู้ที่มียอดแชร์มากที่สุดห้าอันดับจะได้รับของที่ระลึกไป
อ้าวเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ถ้าหากว่าเที่ยวอยู่ทางตอนเหนือพอดีก็แวะไปที่เชียงรายสักหน่อย เขามีงานเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่ สิบสาม นะคะ
ค่ะ
เริ่มพรุ่งนี้ยาวไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้าเลยค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่มที่สวนตุงและโคมนครเชียงรายนะคะ
สวยงามก็
แล้วก็ต้องขอบคุณทางเทศบาลนครเชียงรายด้วยที่เอาดอกไม้วันนี้มาจัดหลากสีสันนี่ทิวลิปใช่ไหม
อืม ใช
ครับ
มี่ ดอกอะไรอีกเนี่ยเป็นดอกสัญลักษณ์ของทางเหนือทั้งนั้นนะคะพี่อีฟ
อืมสวยๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
อืม
คือหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็จะมองว่าทิวลิปมันเหมือนของปลอมเลยอะ มันเหมือนดอกไม้ปลอม เอ๊ะ นี่มันจริงหรือมันปลอม เข้าไปสัมผัส แต่จริง ๆ ขอความร่วมมือเลยนะคะว่าดอกไม้พวกนี้ค่อนข้างจะ เซนซิทิฟ หรือว่าอ่อนไหวกับอุณหภูมิในร่างกายของคนเราเนี่ยค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นไปดูแล้วก็ถ่ายภาพความประทับใจ อาจจะมาร่วมกิจกรรมในการส่งภาพเข้าร่วมประกวดก็ได้ แต่ขอความกรุณาอย่าไปสัมผัสกับดอกไม้พวกนี้เยอะนะคะ
ไปเที่ยวกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณเทศบาลนครเชียงรายที่ทำให้เช้าวันนี้ห้องส่งของเราพุทธเพลิดเพลินสดชื่นมากค่ะ
ค่ะ